ตอบคำถามคลิปนี้กันนะคะว่าคนอื่นเนี่ยปฏิบัติไม่ดีกับเราเนี่ยเราจะทำยังไงดีครูเกรซจะให้คำพูดนี้ว่า คุณถูกปฏิบัติในชีวิต ในวิธีเดียวกับคุณสอนให้เขาปฏิบัติกับคุณค่ะ หลายคนสงสัยว่าเราเนี่ยเป็นคนดีแล้วนะ เราก็เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เมตตาต่อคนอื่นแล้วนะ แต่ทำไมคนอื่นเนี่ยถึงเห็นแก่ตัวกับเรา ถึงปฏิบัติกับเราแบบนี้ใช่ไหม นั่นเป็นเพราะว่าคุณ train ให้เขาปฏิบัติกับคุณเองนะคะทำไมครูเกรซถึงบอกว่ามันเป็นสิ่งที่คุณ train เขา นั่นเป็นเพราะว่าคุณเนี่ยสอนให้เขาปฏิบัติกับคุณแบบนั้นด้วยการกระทำของคุณ คุณยอมให้เขาย่ำยีค่ะ บางคนเป็นผู้หญิงยอมให้ผู้ชายย่ำยีค่ะ บางคนไปโทษสิ่งอื่น ไปโทษคนอื่น ว่าทำไมเห็นแก่ตัวกับคุณทำไมย่ำยีคุณนะคะ แต่จริงๆแล้วเป็นเพราะคุณยอมให้เขาทำแบบนั้นกับคุณเองค่ะจำไว้ข้อหนึ่งนะคะว่า ถ้าคุณยัง train ถ้าคุณยังยอมด้วยการกระทำของคุณ ยอมให้เขาย่ำยีโดยที่คุณไม่ได้ประกาศอิสรภาพ ไม่ได้ประกาศสิ่งที่คุณรับไม่ได้ที่เขามาย่ำยีดูถูก หรือไม่ให้เกียรติคุณ ไม่ว่าจะเป็นคู่ชีวิต ไม่ว่าจะเป็นสถาบันครอบครัว ไม่ว่าจะเป็นที่ทำงาน หรือว่าไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหรืออะไรก็ตามนะคะ ถ้าสิ่งที่คุณไม่ชอบ แต่คุณก็ยอมให้เขาทำซ้ำๆโดยที่ไม่ประกาศอิสรภาพของคุณออกมานะคะ นั่นเป็นการรับผิดชอบของคุณ 100%นะคะ ดังนั้นครูเกรซก็ขอบอกว่าถ้าอยากจะให้คนอื่นปฏิบัติกับคุณให้ดีขึ้นนะคะ คุณก็ต้องประกาศอิสรภาพของตัวเองออกมาสักนิดนึงนะคะ ถ้าคุณประกาศอิสรภาพให้เขารู้ว่า เอ๊ะ คนอย่างเราเนี่ยก็ดูถูกไม่ได้นะ มีเกียรติมีศักดิ์ศรีเหมือนกันนะ คนอย่างคุณเนี่ยก็ยอมที่จะให้เขามาเอาเปรียบไม่ได้นะครูเกรซมีตัวอย่างหนึ่งนะคะ ของครูเกรซเองนะคะ ที่ครูเกรซทำงานเป็นฟรีแลนซ์นะคะ แล้วต้องรับค่าจ้างเป็นฟรีแลนซ์เนี่ยบางทีเรารับค่าจ้างเป็นรายครั้งตามงานต่างๆ หรือตามผลงานก็แล้วแต่นะคะ ทีนี้มันมีอยู่งานหนึ่งนะคะครูเกรซก็รับงานเนี่ยซึ่งจริงๆแล้วเวลาที่เป็นฟรีแลนซ์เนี่ยคนที่เป็นฟรีแลนซ์น่าจะรู้ว่าเวลาที่เรารับงานหรือว่าทำงานให้องค์กรใดองค์กรหนึ่งนะคะ เราก็จะต้องแบบกระตือรือร้นใช่ไหมอยากแสดงผลงาน อยากเสนอผลงานนะคะ ทีนี้เวลาครูเกรซเสนอผลงานเนี่ยมันก็มีอยู่ที่หนึ่งนะคะ ที่เวลาครูเกรซเสนอผลงานก็ดูกระตือรือร้นมาก เขาก็อาจจะดูหรือมองออกว่าคนเนี้ยต้องอยากได้งานแน่นอน เขาก็ เริ่มกดราคาลงมาทันทีเห็นไหมเพราะว่าเขาคิดว่าเราเนี่ยน่าจะแบบอยากได้งานนี้มากๆนะกดราคาแต่สิ่งที่ครูเกรซทำก็คือไม่ยอมรับงานนั้นนะคะไม่ยอมรับงานนั้นและไม่ยอมรับค่าจ้าง เท่าแบบนั้นที่เขาให้นะคะไม่ยอมรับค่าจ้างต่ำขนาดนั้นที่เขาให้เพราะครูเกรซรู้ว่าถ้าครูเกรซยอมรับค่าจ้างแบบนั้นที่เขาให้นะคะมันจะทำให้ตลาดของครู เปลี่ยนไปโดยทันทีค่ะแล้วครูก็ train ให้เจ้าอื่นๆเนี่ยรู้ด้วยว่าครูยอมรับราคาแบบนี้ครูยอมรับของที่มันไม่ดีขนาดนี้เห็นครูแสดงศักยภาพเต็มที่ครูก็จึงมั่นใจว่าเราคู่ควรกับค่าจ้างที่เราเรียกไปเห็นไหมในงานที่ครูรับงานนั้นนะคะก็ถ้าใครที่มากดราคาครูลงขนาดนั้นนะคะครูก็จะปฏิเสธไปเลยในทันทีนะคะทีนี้พอครูเริ่มปฏิเสธเจ้านั้นไปนะคะเจ้าอื่นๆหรือคนอื่นๆเนี่ยก็ เริ่มที่จะรู้ละว่าอ๋อคนนี้ราคานี้ไม่มาแน่นอนเห็นไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยครูจึงบอกว่าการที่คนอื่นปฏิบัติกับเรายังไงนะคะมาจากการที่เราเทรนเขาให้ปฏิบัติกับเราแบบนั้นอีกตัวอย่างหนึ่งที่ครูเกรซอยากจะยกตัวอย่างให้ฟังมีอยู่ครั้งหนึ่งที่ครูเกรซเรียนจบทำงานใหม่ๆเลยนะคะก็ทำงานเป็นพนักงานประจำนะคะเป็นคนเข้าใหม่นะคะเป็นคนเข้าใหม่เป็นน้องใหม่ในองค์กรว่างั้นเถอะนะคะแล้วก็จะมีคนประเภทนี้นะคะประเภทที่ ใช้ให้ไปซื้อกาแฟใช้ให้ไปตักน้ำใช้ให้ไป กดน้ำมาให้กินหน่อยนะคะใช้ไปชงกาแฟให้กินหน่อยทั้งที่เป็นเพื่อนร่วมงานนะไม่ได้เป็นเจ้านายนะคะเป็นเพื่อนร่วมงานที่อยู่มาก่อนเท่านั้นนะคะทีนี้ มันก็มีคนที่ ยอมให้เขาเนี่ย ใช้ตลอดเลยนะคะให้เขาใช้แล้วก็เป็นเบ้ไปตลอดเลยนะคะแต่ว่าพอวันหนึ่งเนี่ย ครูเกรซก็บอกเรื่องนี้กับคนคนนั้นนะคะคนที่ถูกกระทำนะคะว่าจริงๆแล้วถ้าเราชัดเจนกับตัวเองมากพอว่าสิ่งเหล่านี้ เอ๊ะบางทีเขาก็ว่างนะทำไมเขาต้องใช้ให้คนอื่นไปกดกาแฟมาให้เขาดื่มด้วยใช่ไหมทีนี้พอครูได้พูดแบบนั้นไปเนี่ยคนนั้นก็รู้สึกได้ว่าอ๋อจริงๆเขาก็ชัดเจนกับตัวเองมากพอนะ ที่จะ ไม่อยากให้ใครมาเอาเปรียบดังนั้นพอครั้งต่อไปเขาโดนใช้ให้ไปกดน้ำหรือให้ไปซื้อกาแฟทั้งที่คนอื่นก็ว่างอยู่แต่ก็มาใช้เขานะเขาก็รู้จักปฏิเสธนะคะเขาก็รู้จักปฏิเสธขึ้นนะคะแล้วพอเขาทำแบบนี้หลายๆครั้งเข้านะคะก็กลายเป็นว่าเขาก็เทรนคนอื่นใหม่ให้คนอื่นเนี่ยปฏิบัติกับเขาดีขึ้นนะไม่ใช้เขาสเปะสปะอีกนะไม่ใช้ให้เขาทำงานเป็นเบ้อีกคนอื่นก็ให้เกียรติเขามากขึ้นแล้วเขาก็มีความสุขขึ้นในองค์กร ครูเกรซมั่นใจว่าถ้าคุณเป็นคนที่ชัดเจนกับตัวเองมากพอว่าสิ่งไหนที่คุณรับได้สิ่งไหนที่คุณรับไม่ได้สิ่งไหนที่ คนอื่นปฏิบัติกับคุณ แล้วคุณรู้สึกว่าสิ่งนี้มันเป็นการย่ำยี มันเป็นการดูถูก มันเป็นการเอาเปรียบคุณนะคะ ถ้าคุณชัดเจนกับตัวเองมากพอ คุณจะมีเครื่องสแกนอัตโนมัติอยู่แล้ว และคุณจะไม่ยอมให้เขามาทำแบบนั้นกับคุณนะคะนั้นเนี่ยครูก็ขอสรุปเลยว่า ถ้าคุณอยากให้ใครก็ตามความสัมพันธ์แบบไหนกับคุณก็ตามปฏิบัติกับคุณยังไงนะคะ คุณก็จะต้องเทรนด้วยการกระทำของคุณนะคะ ให้เขาปฏิบัติกับคุณดีขึ้นนั่นเองค่ะ